เช้าวันนี้ฟังใคร่ครวญพระวจนะทรงพลานุภาพคมกว่าดาบ จากอัครทูต ศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อนตำนานคำสอนที่คมกริบ คำสอนที่ดีและมีค่าดั่งทองคำ จงรับคำสั่งสอนของเราแทนเงินและความรู้แทนทองคำอย่างดีในสุภาษิตบทที่แปดข้อที่สิบ คำสอนของอัครทูต ศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อน มีอิทธิพลอย่างมากในการแตะใจคน และสะกิดใจคนอีกทั้งยังเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานด้วยการนำคนมาถึงพระเจ้า เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของตำนานอัครทูตที่ท่านได้เขียนขึ้นในแวดวงคริสเตียนรู้จักดีแต่ละถ้อยคำนั้นคมกริบกว่าดาบ เนื่องจาก พระวจนะที่ท่านบันทึกไว้ในงานโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีที่ผ่านมา จึงได้คัดมา เจ็ดสิบสี่ ข้อ ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ถ้าจะมีชีวิตยืนยาว ต้องยืนยาวอย่างมีสาระ แต่หากอายุสั้นก็ต้องสั้นอย่างมีสีสัน นี่คือถ้อยคำแบ่งปัน ของศาสนาจารย์นิรุตจันทร์ก้อน ให้เราฟังและใคร่ครวญ ในเช้ามืดวันนี้ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปดำเนินชีวิตเพื่อพุ่งไปสู่หลักชัยที่พระเจ้าทรงตั้งไว้สำหรับทุกชีวิตที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยให้รอด
ฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์หมายถึงว่าเมื่อชีวิตเรายังยืนหยัดอยู่ใน ท่ามกลาง ของโลกใบนี้ แม้จะอยู่ในท่ามกลางของปัญหา ท่ามกลางของความวุ่นวายท่ามกลางของโรคภัยไข้เจ็บ ท่ามกลางของความ กระวนกระวาย เหตุร้ายภัยร้ายพิบัติร้าย แต่เมื่อเราเข้ามาสู่ทางของพระเจ้าชีวิตของเราจะมีสาระมากยิ่งขึ้น และจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอีกมากมาย ได้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ให้เราทำหน้าที่ของ พระบุตรของพระเจ้า คือการประกาศข่าวอันยิ่งใหญ่คือคุณความดีและความรักที่มั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เห็นว่าความรักของพระองค์นั้นเป็นความรักที่ใหม่สดและมีความรักที่ อุดมไปด้วยความเมตตากรุณา ชีวิตของผู้เชื่อทุกคนเมื่อยืนอยู่ในโลกใบนี้ เราจึงไม่หวั่นเกรงสิ่งใด แต่เราจะทำทุกสิ่งเพื่อให้ลูกรู้ว่าชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ มีสาระทำให้ผู้คนได้เห็นว่าเราไม่ไร้ประโยชน์เมื่อเราอยู่ในโลกของใบนี้ แต่เมื่อเราจากโลกนี้ไป ชีวิตของเราไม่ว่าจะตายช้าหรือตายเร็ว ทุกคนต้องถึงจุดนั้นแน่นอน แต่เมื่อการที่จากไป ถ้าเป็นชาวโลก ก็คือ ถ้าอยู่ มีทำดี คนก็ระลึกถึง แต่ถ้าเมื่อจากไป คนที่ทำไม่ดี เขาก็จะมีแต่สาปแช่งและสมน้ำหน้า แต่สำหรับคนของพระเจ้า การจากไปเรารู้ที่หมายว่าเราจะไปอยู่ที่ใด เพราะฉะนั้นเมื่อเราจากโลกนี้ไป ชีวิตของเราจะได้กำไรเสมอ เพราะความวุ่นวายความเจ็บปวดคนทนทุกข์ทรมานจะไม่มีสำหรับคนที่ อยู่ในทางของพระเจ้า เมื่อเขาจากโลกนี้ไป เขาจะมีที่อยู่อย่างถาวร คือสวรรค์ อันแสนสวยงามและแสนที่จะเป็นที่ที่ชื่นชมยินดี ขอบคุณสำหรับพระวจนะในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดทำให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าชีวิตของเรามีค่ามากมายมหาศาลทั้งโลกนี้และโลกหน้า ขอบคุณพระเจ้า อาเมน